สามสิบห้า ต้องมาลองเองนะครับเนี่ย นี่ร้อยห้าสิบตัวละร้อยห้าสิบ ถูกอุ้ยเนื้อผ้าดีนะ ราคาถูกนะครับเนี่ย คู่ละสิบบาท หนาวมือสองนะ ตัวละร้อยห้าตัวละแปดสิบห้าโอ้ยเท่เท่ ใบจับ พามาเดินเล่นตลาดนัดวันจันทร์นะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ ก็จะมีจันทร์กับศุกร์นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็จะมาเดินตลาดนัดวันจันทร์นะครับ อยู่ที่ถนนกวงเฮงนะครับ ก็จะเยื้องๆกับห้างซุนเฮงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก เสื้อผ้าของเครื่องใช้นะครับทุกคน
เราเข้าตรงนั้น
เคสโทรศัพท์
มาฝั่งนี้มันบอกมันไม่เคยมาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นสุสาน ฝั่งนี้เป็นสุสานเลยฝั่งที่เขา
เป็นเสื้อผ้านะครับนี่ราคาหนึ่งร้อยบาท เสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงยีนนะครับเนี่ย โอ้กางเกงยีน ห้ามเถอะวะตัวนี้ อันนี้ตัวละจักบาทครับ โอ้ เจ้าของร้านอยู่ใส่โอ้เจ้าของร้านอยู่หุ่นบ่ โอ้ ร้อยเก้าเก้า เสื้อผ้ามือหนึ่ง ตัวละหนึ่งร้อย อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับ ตัวละยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทนะครับ โอ้ เดินชมครับเดินชมไปเรื่อยๆครับ โอ้เสื้อผ้า เอ ซี ดี ซี
ครับเดี๋ยวนะครับแขนยาวใส่กันแดดเด้อ
สวยดี โอ้ตัวนี้งามดีเนาะจักบาทครับ
น่า นักละ
ว่าตัวละจักบาทขายตัวละจักบาท
ร้อยหกเก้าแขนยาวครับ
ร้อยหกเก้า
แม่น
โอ้บ่แพงตัวละ
แต่แขนสั้นนี่ปีลงมาอยู่ครับ
โอ้
พื้นร้อยหกเก้าคนนี้ครับผ่าน
มือถ้าเงินร้อยเก้าเก้าบ่ครับ
แม่นร้อยหกเก้าแขนเป็นราคาส่ง
โอ้ ราคาส่งเนาะขอชมก่อนนะครับ โอ้ยเสื้อผ้ามือสองเยอะ นี่ครับเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าเด็กนะครับ ตัวละไม่แพงนะครับตัวละยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ อืม ก็จะมีแต่เสื้อผ้านะครับทุกคน โอ้ เสื้อผ้ามือสองนะครับ มือใหม่ก็มีมือสองก็เยอะ อู้เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว โอ้เสื้อกันหนาวแฟน ตัวละร้อยห้าสิบห้านะครับเนี่ย
เจ้าโรงแรมมื้อนี้
โอ
จ่าย้แล้วก็นอน แล้วมื้อแลงเจ้า
โอ้
เจ้าสิจ่ายอยู่
อู้มีแต่ตัวงามๆเนี่ย อันนี้ก็ร้อยร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับไม่แพง อันนี้ก็จะเป็นร้านแว่นตานะครับ จะไม่มีอาหารนะครับจะมีแต่ร้านเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ตลาดนัดวันจันทร์นะครับ ก็จะมีวันจันทร์กับวันศุกร์เท่านั้นนะครับ ร้านเขากำลังจะใกล้จะปิดแล้ว ตลาดกำลังใกล้จะวายแล้วนะ โอ้เสื้อกั๊กกันหนาว ตัวละสองสองห้านะครับ โอ้สวยดี โอ้ สวยดีครับ ก็ตลาด ตลาดแห่งนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็พอเดินดูชมได้นะครับ นี่ ถุงเท้ารองเท้าไม่ใช่ถุงเท้า ราคาไม่แพงนะสามสิบบาท ตลาดวายแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ นี่ก็ รองเท้ารองเท้ามือสอง แต่รองเท้ามือสองตัวละร้อย ขอชมเลยด้วยครับ โอ้ มีแต่ตัวสวยๆนะครับ แนะนำเลย มาเดินดูได้นะครับทุกคน โอ้ร้านผลไม้ก็ใกล้จะเก็บแล้วนะครับ อืม โอ้ตามป้ายเลยนะครับเนี่ย แปดสิบห้าห้าสิบห้าสามสิบห้า ต้องมาลองเองนะครับเนี่ย นี่ร้อยห้าสิบตัวละร้อยห้าสิบถูกอุ้ยเนื้อผ้าดีนะ น่าซื้อไปไปขับวิ่งงาน กางเกงเด็กตัวละแปดสิบนะครับ โอ้ ถุงเท้าคู่ละสิบบาทนะครับร้านนี้จะขายถุงเท้าราคาถูกนะครับเนี่ย คู่ละสิบบาท ขนาด อืม เดี๋ยวผมจะมาซื้อสักตัวนะโอ้ยเสื้อกันหนาว มือสองนะ ตัวละร้อยห้าสิบ โอ้ เสื้อวัยรุ่นนะครับเนี่ย ตัวละแปดสิบห้าโอ้ยเท่เท่ ไวยจับ อืม เสื้อผู้ใหญ่ อืม เอ่อโอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับ พามาเดินเล่นตลาดนัดวันจันทร์นะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ ก็จะมีจันทร์กับศุกร์นะครับ ตอนประมาณบ่ายสามโมงตลาดก็จะวายแล้ว นะครับ อ่าเจอกันคลิปหน้าครับ นี่ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน ร้านขายไข่นกกระทา
ไปไปไปหนี
ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายไส้กรอก ไม้ละสิบบาทแม่นบ่ครับ
เออนั่นแหละร้อยรถเอาไปก่อน
อืม
พักแมวดอกเต็มเต็มเลยเนี่ยตั้งใจดอก
เดี๋ยวมาเดินดู ร้านริมทางนะครับเนี่ย ไม่ใช่ในตัวตลาดนั้นนะครับ เราจะขายพวกกระเป๋า เสื้อผ้าก็มีนะครับของเบตเตอร์เล็ดทั่วไป นี่ครับ โอ้ยโบ อันละยี่สิบบาท นี่ครับร้านยี่สิบบาทนี่ก็จะมีแต่ของยี่สิบบาท นะครับเริ่มต้น เสื้อผ้าตัวสวยๆมือหนึ่งนะครับเนี่ย กางเกงยีน กางเกงทำงานเนี่ย นี่นะครับมีแต่กางเกงตัวสวยๆ พ่อค้านอนหลับนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบนะครับมกราคมสองห้าหกแปดนะครับทุกคน โอ้เข็มขัด ครับผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับมาเดินชมบรรยากาศเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมมาทำงานอยู่ในตัวจังหวัดก็ก็จะอยู่ในแค่ในเฉพาะตัวจังหวัดครับ อ่ะดูดูไปอีกก่อน นี่กางเกงยีนนะครับเนี่ยตัวละร้อยเก้าเก้า ชอบกางเกงแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นสีดำผมจะชอบ กางเกงวอร์ม กางเกงผู้หญิงเสื้อผ้าแฟชั่น น่าใส่ไปวิ่งไปไปวิ่งงาน ร้าน ซ่อมกุญแจ ร้านซ่อมกุญแจ ไลฟ์สไตล์ ร้านน้ำปั่นเจ๊สีนะครับ คอแห้งก็แวะมาอุดหนุนแกได้นะครับ ไปจริงแล้วครับ